สำหรับคลิปนี้สิพามาส่องกลุ่มไลฟ์สดกลุ่มปิดของบอยศิริชัยและแอนอรดี ที่สิมีขึ้นวันที่ 28 มีนาคม 2565 เป็นการไลฟ์สดคู่กันอีกเทื่อหนึ่ง หลังจากเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาแอนอรดีและบอยศิริชัย ได้ไลฟ์สดคนเข้ามาเป็นหมื่นคนล้านแตกมาเทื่อหนึ่งแล้วเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาล่าสุดไลฟ์สดกลุ่มปิดของแอนและบอยล้านแตกตั้งแต่ยังบ่ถึงมื้องาน เหตุผลก็มีทั้งแฟนคลับของแอนอรดี และก็ของบอยศิริชัยที่มีแฟนคลับอย่างเหนียวแน่น แล้วก็มีกลุ่มบ้านฮัก A&B อยู่เป็น 10 กลุ่ม เกิดว่าหมู่ 1 ถึงหมู่ 10 หมู่ 11 หมู่ 12 เป็นต้น จึงบ่น่าแปลกใจที่การไลฟ์สดแต่ละเทื่อของบอยศิริชัยและแอนอรดีแตกทุกเทื่อล้านแตกทุกเทื่อทุกครั้งที่มีการไลฟ์ถ้าไผอยู่ในกลุ่มบ้านฮักของ A&B บอยก็สิฮู้ความเคลื่อนไหวของศิลปินนี้ดีเป็นต้นว่าการไลฟ์สดร่วมกัน ในกลุ่มเปิดที่มีบอยแล้วก็แอนคุยกันในไลฟ์สด มีแฟนๆกองเชียร์เข้ามาเชียร์กันอย่างหนาแน่นทุกเทื่อ เป็นคู่จิ้นคู่น่าฮัก คู่ปังคู่หนึ่งที่บ่ว่าเฮ็ดอิหยังไปแสดงอยู่ไสก็มีแฟนๆตามไปเชียร์กันอย่างเหนียวแน่น ก็มาจับตาเบิ่งว่าไลฟ์นี้ของแอนอรดีและบอยศิริชัย ยอดคนเข้ามาเบิ่งสิทะลุไปฮอดไส อัปเดตเมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2565 คนเข้ามาเบิ่งหมื่นกว่าๆไปแล้ว ทะลุล้านไปแล้วสำหรับไลฟ์นี้ และอีกอย่างหนึ่งการไลฟ์สดอันกลุ่มปิดเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา เป็นไลฟ์ที่สนุกสนาน โชว์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของชาวอีสาน เครื่องแต่งตัวการร้องการรำก็ได้ใจ FC ไปเต็มๆ จึงเป็นเหตุให้ FC ที่เคยเข้าไปเบิ่งในไลฟ์ก่อนๆตามเข้ามาเบิ่งในไลฟ์นี้เฮ็ดให้ยอดคนเข้ามาซื้อตั๋วซื้อบัตรถล่มทลายล้านแตกตั้งแต่ยังบ่ถึงมื้อแสดง ถ้ามาเบิ่งว่าวันที่ 28 มีนาคม 2565 คู่แอนอรดีและบอยศิริชัยสิเอาหยังมาโชว์ให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งซึ่งบ่เคยสร้างความผิดหวังให้ FC ที่เข้าไปติดตามเบิ่งการแสดงของศิลปินคู่นี้ ก็รอจนถึงวันที่ 28 มีนาคม 2565 หลังจากไลฟ์สดจบแล้วสิเอาบรรยากาศของการไลฟ์สด มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ฮู้ถึงความเคลื่อนไหวนำไผมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้าจึงมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ